กูจะถ่ายเซลฟี่ยังไงให้เห็นทุกคนวะ นี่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 พวกมึง ฮัลโหลพูดพวกมึงพูดอะไรหน่อยดิพูด สวัสดีครับ
Yo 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 Sup man sup man
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี ครับ
Sup man bro sup man bro
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โยโยโย
Yeah we we gonna go to die
เอาเราไปซ้ายเลยปะล่ะ
อันนี้ผมไม่รู้เว้ย
ไปซ้ายเลยปะล่ะ
ขวาไปซ้ายไปซ้ายยอดวิวเยอะกว่า
เออ
เจ็ดเคอัลกอริทึม
จากสถิติ จากสถิติ
อ่ะ
อ่ะวันแรกแม่งจะได้ยอดทะลุสองพันเลยก็ได้นะ
เออไม่แน่อาจจะได้สักห้าพันเลยก็ได้ เอาพี่นนท์ไปไหนหรอ
วิ่งมาหน้าแล้ว
มันไม่ปล่อยเรารอดอะไรเงี้ย
ไม่แล้วมันวิ่งไวด้วยไงประเด็นน่ะแบบ
อุ้ย
โอ๊ยเฮียอะไรอะ ตัวอะไรอะหอยทากปะ
ไม่ใช่ตัวอะไรไม่รู้ไอ้เหี้ยเมื่อกี้น่าให้ก่อนถ่าย
ไปเลยไปสิบสอง
หลงแน่
เฮ้ยนั่นน่ะข้างหน้ามึงตัวอะไรนะ
หลังหลังหอยทาก แล้วกูโดนไง
หน่าแมนหน่าแมน
เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
หอยทากหอยทาก
หน่าแมนหน่าแมน โย่
เก็บแบบไทยเงินมาเก็บแบบไทยเงิน
ไปไปไป ทางไหนทางออกทางไหนทางออก
แบตเลยหกสิบสองกูถ่ายไว้หน่อยเดียวนะตรงเมื่อกี้
เฮ้ยถ้าไม่ใช่ทางออกนี่ไม่ใช่ทางนี้นี่
ต้องวิ่งสวนต้องวิ่งสวน
กูกลับกูกลับกูกลับ
โอ้ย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 เฮีย
ก่อนถ่ายก่อนถ่าย
ไหนวะ
ไปไปไปทางออกมาจะทางไอ้นี่เว้ยกูจำได้อยู่เราต้องเลี้ยวขวา
ทางหักศอกอะ ทางหักศอกอะ
ทางนี้ป่าวะเออนี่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 
นี่ป่ะ ตรง
นี่นี่ไฟนี่เปล่านี่
นี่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 ทางนี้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 
นี่นี่นี่
แล้วก็ตรง
เนี่ยเนี่ยถ้าถ้าทางออกมันจะเป็นไฟแบบเนี้ยไฟกลมๆอะ
เนี่ยตอนนี้แบตกล้องเหลือสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์อ่ะ ไม่เจอตัวอะไรเลยเว้ยเฮีย เฮ้ยนี่ไง
อุ้ย
อะไรวะตัวอะไรอะ
ตัวอะไรอ่ะ
ไอ้นี่ไงไอ้รถ
โย โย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 
เว้ยกูหลบได้กูหลบได้กูหลบได้ไปไหนไปไหนแล้ว
โยโย
ไม่
วะไปไหนแล้ววะอยู่นี่
โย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 
โย man โยโยโย
โย
หลบ
โยโยโอ้โอ้โอ้
อ่า
โว้โว้โว้ calm down bro
กูต้องกลับ กูต้อง หนี
no no no
calm down
กูต้อง
no
calm down
หนีกูต้อง
no
calm down bro
หนีแล้วกูต้องหนีกลับเลยนะ
กลับเลยกลับเลยกลับเลย
stamina หมดไอ้เหี้ยจะตามมาไหมเนี่ย
กูถ่ายกูถ่ายให้แบตหมดเลยนะ
stamina หมดโคตรไวเลยเกมเหี้ยนี่
เอ้าทำไมเรามาขึ้นทางนี้วะ
ก็ถูกแล้ว
ถูก
อ๋อถูกแล้วเหรอ
ก็เรามาทางขวา
แล้วถูกแล้ว
เอ้ากูอยู่คนเดียวโบ
เฮ้ยไปไหนผิดทางแล้วมึงอ่ะ
อ้าว ทางนี้ไหมอะ
แปลว่าเราต้องถ่ายอย่างแรกก็คือถ่ายจนแบตหมดเว้ย
ใช
มันจะได้คุ้มไง
่
แล้ว
footage จะได้คุ้ม
ใช่แล้วก็สองก็คือจะต้องพูดระหว่างคลิปใช่ไหม กูคลิปนานคลิปนาน
เออคลิปนานแม่ง
ไป
generate แบบ
<laughs> เย้เปิดตัวคลิป
ไปสองคน
Snail Creator
ต้องถ่ายเจอผี ต้องถ่ายตอนเจอผีตลอด
ใช่ใช่เนี่ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยน่าจะขึ้นเยอะเอ้ยไอ้เหี้ยนี่ขึ้นเยอะเห็นปะไอ้เหี้ยนี่ขึ้นเยอะไอ้เหี้ยเนี่ย พันสามเท่าไหร่นะ
เออปิดคลิปเมื่อกี้ปิดคลิปอุ้ยพันสามสี่สิบหกพวกมึง
สองร้อยสองร้อยได้อยู่
นี่
วันแรกก็ได้สองร้อยนะเมื่อวานอะ
เยอะสุดตั้งแต่ ไปเอาเอาอะไรบ้าง
เอาเอาไมค์กับไอ้นี่ก่อนไมค์กับไมค์กับไอ้เนี่ยโกบอลอะ
เออไปโกโกบอลไปไปไป
มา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 
เฮ้ยไมโครโฟนกูไม่เอา
เอามาให้เก่งก็ได้โอ้ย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 เชี่ยเดี๋ยวล่วงไอ้นนท์ไอ้
ไอ้
ความคิดนี้
เฮ้ยคืนนี้วันนี้ถ่ายให้เต็มก่อนเราไปซ้ายหรือเข้านู่น
เออลองลอง
ไปดีกว่าไปยอดวิวเยอะดี แก้ว
อยู่ไหนอะนนท์
ตัวมาประตูแล้ว อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยถ่ายยังถ่ายยัง
ถ่ายถ่าย
โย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 
ถ่ายถ่ายถ่ายอยู่ถ่ายอยู่กูโดนชนแล้วกูหายไป
โย
อุ้ย
โว้
เลยอ่ะ
อุ้ย
มึง
No don't attack me don't attack me no
เฮ้ยระเบิดระเบิดอยู่นี่นี่นี่มานี่มานี่มาเก่งเก่งเก่ง
กาวกาวกาวเก่งเก่ง
Don't
มาเก่ง
วิ่งไปกาวเก่งเดี๋ยว ตายเก่งเดี๋ยวตายมีกาว
don't attack me don't attack me Yo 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 oh shit man
เก่งอย่าตายนะเว้ย
เก่งวิ่งเอามา แต่งให้แล้วแต่งให้แล้ว
นนท์นนท์วิ่งกลับเลยก็ได้นะเว้ย
สวยสวยสวย
นนท์วิ่งกลับเลยนนท์
กลับเลยกลับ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 
ทางกลับอยู่ไหนวะ
นี่นี่วิ่งตามกูมาวิ่งตามกูมาวิ่งตามกูมา
ทางไหนวะ ไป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  go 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 go
กูติดกาว
ตามกูตามกู
กูติดกาวกูติดกาวโอ้โอ้
คือ
แบตกล้องหมดยังวะ
ไปถ่าย
คือตอนเนี้ยตอนเนี้ยใครเหลือเลือดเยอะกูเหลือเลือดน้อยมากประมาณสิบเปอร์เซ็นต์
กู
ผม
กูได้อยู่กูได้อยู่เอากล้องมาเอากล้องมาเอากล้องมา
ผมก็เหมือนสิบเปอร์เซ็นต์ผมสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
ไหนวะ
ไปไหนแล้ว
มันหนีมันหนีไปแล้วหรือเปล่า
หรือว่าไปไปอยู่ข้างบนวะ
คลิปไม่ค่อยได้ถ่ายได้แหละไอ้เหี้ย ถ้าไม่เจอเราถ่ายเล่นเลยนะ
ได้
อย่างน้อยยืดยืดคนดูอีกหน่อยอ่ะ
เรามาอันกลางเหรอวันเนี้ย
ฮะ ใช่เหรอ
ฮะ
อุ้ย
เฮ้ยนี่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 
อุ้ยนี่นี่
ถ่าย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 กูแทงโอ๊ยโอ๊ยกูไม่ต้องแทงแล้วมันเลือกกูวิ่งเลยพวกมึง ทำมาถ่ายศพ กูนนท์ทำมาถ่ายศพกูถ่ายศพกู
go go go
ถ่ายไม่ได้ไอ้เหี้ย
มันวิ่งมานะวิ่งมานะ วิ่งเลยวิ่งเลย
เก่งเลยจะยอมตายเก่งเฮ้ยไม่
วิ่งเลยวิ่งเลย
ได้อยู่ได้อยู่
ได้เก่งตายไม่ได้มึงมึงมีไม้เก่งมึงห้ามตายเก่งห้าสิบบาท
อุ้ยชิบหาย
เก่งมึงจำไว้ห้าสิบบาท
เออไม่ตาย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 ทัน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 
ไอ้เหี้ยมันเลือกกูอ่ะไอ้เหี้ยไฟฉายตกไอ้สัส ปิดตู้
เก่งปิดเก่งปิดตู้เก่ง
เยี่ยมชนะ อ่ะ
กดเครื่องกดเครื่องกดเครื่องเอามันขึ้นมาด้วย
โอ้โหชิบหาย
ไอ้เหี้ยไม่มีใครปิดประตูเลยปกติกูปิดไงไอ้
เออ กล้องอยู่ในอยู่ในเครื่องเลยอะกล้องอะ
เฮ้ยกล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่พวกมึง
เฮ้ยมีฟุตไหมมีฟุตไหมลองเช็คดู
ลุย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 
ท่าวิ่ง ไหนดูดิ How many เฮ้ยขึ้นเยอะอยู่ขึ้นเยอะอยู่
ตอนแรกกูโดนชนนะกูเลยหาไม่เจอมึงพึ่งโคตรแรงอ่ะ
หูหมา อุ้ยดูดิพันนะเนี่ย เฮ้ยพันสี่พันสี่พันสี่เว้ย พันสี่พันสี่
เนี่ยตอนนี้แหละ
ไอ้เหี้ยกูตายไอ้เหี้ย
พันห้าปะวะ
มันถ่ายตอนกูตาย
ถึงปะพันห้า เฮ้ยพันห้าเว้ย
พันห้าพันห้าไอ้เหี้ย
พันห้าเว้ย
เหี้ย
อุ้ยสองพันแปดโอ้โหแค่อีกสองร้อยเองคือวันเนี้ยอย่างเดียวเลยนะอย่าตาย
หอยทากหอยใช่
หาหอยทากเลยรอบเนี้ย
มึงเอาไฟฉายไปสองอันเลย มึงมานี่ไปทำเหี้ยตรงนั้น
เราไม่ซื้อของเหรอ
เนี่ยมาซื้อของเนี่ย
ไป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 เราขาดอะไร อันนี้อันเนี้ยเราต้องเอาเลยสองอันอ่ะ
ฮะ เราเอากอดไหมเราเราเอากอดไหมเอากอดไปฮิวไหม
เออกอดไว้ฮิวด้วยอ่ะเหลือร้อยหนึ่ง
ไป
อ่ะไป
เอาจริงนะวันนี้เอาชีวิตรอดอย่างเดียวเว้ย กอด ใครจะเก็บกอด
Workbook เนี่ยพี่ workbook เอาไปเลย
workbook คืออะไรวะ
มันมันกดอ่านแล้วมันใช้เลยนะมันใช้เลยนะ
work out เอ้ยอ้าวมันหายไปแล้วแล้วไงแล้วไงวะ
มันมันคือใช้เลยกดตัวทีเปล่าอ๋อออกกำลังกาย
อ๋อนี่ไงถ้าถ้าเต้นแอโรบิก
มันต้องกดไงอะกดไง
กดที
กดที
มาวันนี้เราต้องผ่านเว้ย
ไปหอยทากไอ้เหี้ย
เราจะต้องเหมาหมดร้านที่นั่นใช่ไหม
หอยทากจ๋า
กลัวไม่เจอหอยทากกันดิไอ้เหี้ยเอางี้นะเว้ยมึงเข้ายานแล้วปิดประตูทุกคนนะเว้ย
กด
หรือว่าถ้าตายจริงๆอ่ะให้มันตายบนยาน
เออลองนะ
ของไอ้กล้องกลับมาได้อะ
แต่มันก็หนียากนะเพราะว่าไอ้ไอ้เหี้ยนั่นมันวิ่งไวมากเลยนะ
ตายบนยานแล้ว ก่อนตายมึงกดอันนี้ด้วยนะเว้ย
ไอ้นั่นวิ่งไวมากเลยนะพี่ เจอหอยทากปุ๊บถ่ายปุ๊บกลับเลยนะไม่ไม่อยากเจอไอ้เหี้ยนั่นอะ
มึงจับทางเลยนะเว้ย
เฮ้ยอันนี้อันนี้ทางใหม่เราต้องไปทางเล่นทางเก่าก่อน
เราไปเล่นทางเก่าเลย
เฮ้ยเลเซอร์เลเซอร์ เลเซอร์เลเซอร์
อุ้ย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 มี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  หน้าข้างหน้ามึงเลยก่อน
ไหนไหน
ไปท่าอ่ะเลยถ่ายยังถ่ายยัง
กูบอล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 
ไอ้ท่าไอ้ท่า
เอาเฮ้ย
เอ้า no
เอ้า
เออ
เอ้าเอ้า
ไปน่ะ
ไม่
มันติดอะไรน่ะ
ไม่นะน้อง
กูบอลกูบอล
กูเต้นยังนนนนไทยกูเต้น
ไหน ไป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 โดนไปโดนคิวก็เข้าคนดิแปลว่าไปไปโดนไอ้เนี่ย
ตัวเหี้ย
ตอนเล่นอ่ะ
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ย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 ตัวอะไรมาฮัลโหล
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
กูหนีแล้ว
หนี
อะไรอะไร
กูหนีแล้ว
หนีหนีหนี
อ้า
นนหนี
กูหนีแล้ว
นนไทยนน
กูตายอ่ะ
ไอ้นนไอ้นนทำน้ำผ้าไอ้นน
ตัวเหี้ยอะไรวะน่ะเฮ้ยมันมาพี่มันมา
อุ้ย แล้ว
พี่มันวิ่งไวมากบอกเลยมันวิ่งไวมากพี่ข้างหลังพี่กรณ์พี่กรณ์พี่นนท์พี่นนท์มาแล้ว
ไอ้กอนมึงต้องแทงให้กูด้วยเว้ยก่อน
มันกลับมันกลับไปแล้วนนนนมาทางนี้
แล้วมันกลับเฉยวะถ่ายไหมถ่ายไหมถ่ายไหม
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรเมื่อกี้นนไม่ใช่วะไอ้เหี้ย
พี่ถ่ายทันปะตอนมันมาหาผมอะถ่ายทันปะ
เยี่ยม ถ่ายถ่ายถ่ายทันถ่ายถ่ายทันอยู่ปิดปิด
เหี้ยกูอยากเห็นตัวเองตอนตายวะเหี้ยมันตายกันวะ
ไอ้เหี้ยหมดไอ้คนหนึ่งกูก็เต้นแอโรบิกไอ้เหี้ยเก่งก็โดนแทก
คือ
ตัวยี่นั่นก็
ไม่
คือกูถ่าย
ไม่ไม่คือคือผมทำตามผู้กำกับไงผู้กำกับเขาสั่งให้ไปตายผม
อ่า
ผู้กำกับสั่งไงเหี้ยไอ้แต่
กูกูสั่งไงกูสั่งเก่งเก่งไปโดนดิ
เมื่อกี้ผู้กำกับ
ไอ้เหี้ยแล้วโดนตายเลยเก่งไหมเก่งไหม
ผู้ ผู้กำกับสั่งไอ้เหี้ย
ตายมา
แล้วไอ้ตัวแล้วไอ้ตัวยี่นั่นโคตรน่ากลัวเลยอะ
ตัวอะไรไม่รู้ด้วย
ผมว่าน่า ผมว่าน่ากลัวสุดตั้งแต่เจอมาแล้ว
ค่อยวุ่นวายอ่ะ
เนี่ยนะจังหวะเนี้ยจังหวะเนี้ยจังหวะเนี้ย
ไอ้เหี้ยก็วุ่นวายอ่ะ
แต่ผมว่าผมวางกูจังหวะได้ดีนะวางกูจังหวะที่แบบมันเดินมา
ดีอยู่ดีอยู่มันมันสโลว์
เออ
ค่อยวุ่นวาย
The good workout มันบอกว่าออกกำลังกายที่ดีเว้ยมันบอกว่าออกกำลังกายที่ดี
ดู ไอ้ ตำรวจแกกระโดดไอ้แกกระโดด ไอ้แกกระโดดสู้ผีไอ้เหี้ย ดูดูกูดิไอ้เหี้ย
ใน ในตัวเชี่ย
เนี่ยเนี่ยช็อตเนี้ย
ตัวเหี้ยวะ
ช็อตนี้กูวิ่งหนีแล้ว
ไอ้จะชอบฉากกระโดดสู้ผีใช่ไหม เย้ ไอ้จะชอบอ่ะเดี๋ยวขอดูจังหวะนั้นหน่อยดิ
ไอ้เหี้ยแม่งหาตอนแม่งไอ้เหี้ยนี่เต้นแอโรบิกนี่แหละไอ้เหี้ยโคตรมั่วมึงดูดิไอ้เหี้ยตัวยี่นั้นออกมาไอ้เหี้ยมึงทำอะไรเพื่อนกู
มัน ผีไหม พี่มัน save ไงวะ save ลงเครื่องอะอยากได้วะ
ได้เห็นปะไหนวะ save video to desktop
ไหนไหน save save ไงวะกด save แล้วมัน save ลงไหนอะ
มันจะไปอยู่หน้าหน้าเดสก์ท็อปเราเลยอะหน้าเดสก์ท็อปเกมหน้า
โอ้ยสวยอันนี้อันนี้คือ save แล้วใช่ไหม
หน้า เออลองออกไปดูดิมันจะอยู่หน้าเดสก์ท็อปเลย
อ๋ออยู่อยู่ไว้พี่อยู่อยู่ไอ้
ยิงขึ้นมานอนดู
เฮ้ยแล้วแล้วถ้าเราแล้วถ้าเรานอนเสร็จแล้วมันเป็นไงวะ
เออพี่ก็อยากรู้
มันจะให้ไอ้นั่นเลยปะ
อุ้ย
เฮ้ยมีต่อว่ะ
มึง
เป้าหมายต่อไปฮะ
สี่พันห้า
เดี๋ยวนั้นแล้วมันมีเวลาเท่าไหร่เนี่ยสี่สี่ห้าเหรอพี่ไม่ใช่ไม่ใช่สี่ห้าเคสี่หมื่นเหรอหรือเท่าไหร่
สี่พันห้าสี่พันห้า
อ๋อนี่ที่ชาร์จแบตเหรอ
ใช่